ไป
นี่ไปซ้ายยาวเลยผมซ้ายยาวเลย อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะ มาได้เดินทางไปไหนไกลนะนะครับ มา หาเปิดหมานะครับ เอ่อณอ่างเก็บน้ำมาบประชันพัทยาชลบุรีบ้านตัวเองนะครับ ก็ จุดตกนะอันนี้เขาจะเรียกแถวโซนกอไผ่นะทางนู้นจะเป็นกอไผ่กลางน้ำเนาะนะครับนี่นะ นะครับ นี่เราตกจุดนี้กันนะครับนี่นะ ล้มลมหน่อยนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เหมาะมากนะครับ พักผ่อนนะครับ ก็พูดถึงเปิดหมาเนี่ย หลักๆปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนปลายี่สกอะไรพวกนี้เนาะ ก็วันนี้ก็เลย มา ใช้ชุดใหญ่เลยนะครับ ชุด bait casting นะนี่นะ bait casting วันนี้ผมเอามาแปดคันแล้วนะครับ นะครับก็อุปกรณ์ชุดหน้าวันนี้ใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่งสั้นนะเส้นสั้นศอกนะครับ ก็เอา stopper ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับโซนิซิมาเบอร์สี่นะครับเอ่อ พี อี เบอร์ ศูนย์จุดหก นะครับ เอ่อแล้วเราก็ตกด้วยรำปีศาจเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะใช้รำปีศาจเพียวๆนะ ตกแบบแนวสไตล์ เอ่อฝุ่นๆนะครับฝุ่นๆเพราะว่าปลามาประชันเนี่ยมันจะมีปลาเล็กกวนนะครับ ดูนะนี่รำปีศาจ รำปีศาจนะครับ ก็หมานี้นะหมานี้หมานี้ให้ ทีมงานก็เอ่อนาเท่านะครับกับพลานนะมาเทสละมีปลาที่สกกินอยู่นะครับแต่เรื่องไซส์เนี่ย ยังไม่ขอบอกว่าเป็นไซส์ไหนนะนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ขอตัวเตรียมทำอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็ผสมเหยื่อแล้วก็หวดกันเลย นะครับไปดูครับผม
อ่ะก็วันนี้มาขั้นตอนนะผสมเหยื่อเสร็จแล้วก็ ข้างในก็กำแบบนี้นะครับ โบโบเอา ทำนี้นะ โอ้
ตีพอดีพอดีนะครับ มันต้องไกลนะครับ ไป ลุ้นกัน
อ้าว เฮ้ย ชมเบ็ดก็ไม่ง้างนะครับ นี่ มีนะมีนะ ชม โอ้ยโอ้ย น้ำมัน น้ำตุ้มนะครับตรงนี้ ต้องสูงไว้ครับต้องสูงไว้ครับ ต้องสูงไว้ครับต้องสูงไว้ สูงสูงไว้ครับใจเย็น มา ใจเย็นใจเย็น นี่รอดนะ ใจเย็น ใจเย็นอ๋อ ตกปลาจะไปไง ปลางูไม่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้อง ทีที ขวามือยาวก่อนนะ ขวามือยาวด้วยครับ เข้าป่าได้ไหม ติดมาก่อน ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผู้ชมไม่ต้องรีบ นะครับ รีบนะ เข้าป่าเข้าป่าป่ะ มันจะเข้าป่าหรือไหม นะจังหวะรอบเมื่อกี้เหมือนจะเข้าป่านะ เย็นๆนะครับ อยู่ไหม อุ้ย
เลยเฉียบเลยขาดไปเลยผู้ชม โธ่ แต่ตัวเดียวแล้วเนี่ย ตัวเดียวมั้ง ขาดครับขาด สายมีขาดไปเลยผู้ชมโอ้ อ่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ กินแล้วเสียดายมากนะผมมัวแต่ไปรอดอยู่พอรอดปุ๊บปลามันวิ่งเข้าไปในกอนะแรกคิดว่าเป็นกอสโหนนะกอสโหนคิดว่าน่าจะมี เอ่อ อะไรอะเพียงก่ออยู่นะไม่งั้นมันไม่ขาดง่ายนะหรอกปึ๊ดขาดเลยนะอีขาดเลยนะครับก็หมายแรกกินไปสองทีนะทีแรกลอกออกปุ๊บไม่มีอะไรนะครับหมุนขึ้นมาตัวเบ็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับทีสอง สายสวยนอนตัวนี้น่ามาสักสองโลมีแน่นอนเพราะมันขึ้นน้ำตุ้มนะมันขึ้นอัดปุ๊บมันขึ้นน้ำตุ้มเลยติดน้ำตุ้มแล้วก็อากาศเข้ามาติดนะฮะก็ทีนี้เราจะต้องระวังตัวมากขึ้นแหละนะครับทางขวาเนี่ยจะปล่อยมันไปไม่ได้ละนะครับทีนี้เราจะต้องถ้าเกิดมันรอดก็ต้องอัดมางั้นแหละนะครับอัดมาแบบรอดๆนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงแล้วนะครับลุ้นกันต่อนะครับไปลุ้นกันต่อผม นี่ไปสายยาวเลยผมสายยาวเลย สายยาวเลย เข้าป่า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  สายยาวเลยนี่ โอ้ย สายยาวเลยครับกำลังสับกล้องสับไปนะ ไม่ทันนะปลาทิ้งก่อนนะ ไปยาวเลยไหม เข้าป่าแล้วไหม เข้าป่าแล้ว นู่นป่าผมป่าสายยาวนะ มองไหมมองไหม ใจเย็นนะใจเย็นนะ เข้าป่าชมเข้าป่า ใจเย็นใจเย็น มันมีเพียงนะ หลุดไหมไหม ดูทุ่นวิ่งยาวเลยนะ นะ ใจเย็นใจเย็น ยังหนักไปตัวเดียวนะครับผู้ชมนะ ตัวเดียวนะ เอาไม่อยู่เลยไหม ไปอย่างเดียวเลย นู่น พอไม่ไหวแล้ว ตอนนู้น มาแล้ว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  พาอยู่เนี่ย พังอยู่พังอยู่ มามาชมมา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  โอ้ยไปนู่น สายลอยนู่นเลยนะ นี่น่าจะไซส์สวยสองสองโล ไอเฟกกับซูมมั้งเนี่ย มาไหนแล้วมาไหนแล้ว ออกนี้ นี้ ขวาไปทางขวาแล้ว เย็นเย็น อึ๊บอึ๊บ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ปากไม่เข้าปากไม่ไปแล้ว แล้วเคยมากไหม เข้าป่ายากเลย กินไม้กินไม้ รอบนี้ผมไม่รอดนะ อันมาก่อนนะนะเห็นเข็ดมาให้แล้วนะ นี่ผมจะไม่รอดนะ อาติดช่างมันนะนี่ ช่างมันเลย เฮ้ยให้ดีผู้ชม เฮ้ย สองโลได้อยู่ โอ้ย หลุดพอดีนะครับนี่ เบ็ดไม่ง้างนะครับแต่หลุดนะนี่นะ ไม่ง้างแต่หลุดนะครับ นะครับ ตัวแรกเราจะได้นะกินไหมสามทีที่แรกวัดมืดทีสองเข้าตอขาดนะครับทีสามเกือบไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่ครับยอดครับนับหนึ่งนับหนึ่ง โอ้ยท่านผู้ชม วุ่นวายหมดแล้วนะ ปลากินคันนี้อยู่ อยู่นู่นเลย นี่เนี่ย ยังอยู่ยังอยู่อยู่อยู่ อยู่นะ มาแต่ไปยุ่งกับเตยนะแต่ไปตกปลานิลกับเตยอยู่เมื่อกี้ อยู่ป่ะรู้ป่ะ จะไปแล้ววะอยู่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  วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ออกไปอย่างไกลเลย ซอกอะ เรามัวแต่ยุ่งกับเตยอยู่นะ มาปลากินเบ็ด ยี่สองแล้วไงก็อยู่ ไม่รอดหรอกคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ไปดูทีเด็ดของไอ้เตยว่ะ นี่เตยนี่ชมนี่ ไอ้หลิวนี่ นี่ก็สองโลได้นะ นี่ไอ้เตยนี่ เอาประชันนะนะครับพกหลิวนะนี่ นี่ ริมฝั่งเลยนะนี่ นะครับวันนี้มีทุกอย่างนะ ไป
ยาวเลยอ่ะ เวลานั่งอยู่คนเดียวไม่กินอ่ะ มาน็อตมานั่งปลากิน
เอาวะเอาวะไป
โอ้โห
เบอร์สี่ อะไร ค่ะ ไปปะคันไหน เข้ารอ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  ไป ให้หน่อยพี่ก้าวสาดนั่งเฝ้าให้ตั้งนานโอ้โหท่านผู้ชมผมไม่นั่งตกอยู่อยู่ เป็นไงการอ่านเป็นเล็กประมาณไหม หัวจิตหัวใจ ทำไมไม่ใส่เบ็ดใหญ่ครับบ้านเราเป็นไง
กินยากครับ
อืมให้โชว์หน่อย วางหอยพี่แรงมากพี่ชอบหอยไอ้เชอรี่มันชอบเกาะสายอ่ะ
โอ้
ผมล่อมาสองตัวตัวให้แล้วนี้ไม่ขาด เดี๋ยวชันกัน โปดำโปดำ อาจยากนะรอบผมอะเบรกไม่เนียน ใช้มือช่วยนะ
เหมือนกันแหละ
พี่ก็ว่าไปลอกพี่ดีผมอีก โดนละเดี๋ยวก่อนคันนี้คันนี้ปะ คันนี้ใช่ไหม
โอ้นี่นี่นี่สอง
ไป
สามไม่ค่อยดีว่ะ ตูแตกไม่ค่อยไหวแล้ว ปลาแต่ไม่ค่อยโดน
ให้อัดปลาตั้งทีครับสาให้นั่งพักไว้ต้องเป็น ต้องหลายชั่วโมง ถึงสองโลปะ
ได้อยู่
ใช้ดีนะผมถือว่าใช้ดีนะ ใช้ดีอยู่
ได้ดีวันนี้มันต้องสักสี่ห้าโล
กี่ปีอะ
เฮ้ยปีหน้านี่แหละใหญ่แน่นอน
ปีหน้ามาประชันจะจะอะไรจะตะทานนะจะเทือนนะ
เออให้ดีสักสี่ห้าโลดึงให้ เบรกสตาร์ทมือเลยอย่างนั้น
ผมบอกให้ว่าสิงกับแม่มันไม่เหมาะตักปลาใหญ่นะอย่าไปยกนะ
ใช่ถ้างัดหักตรงตรงตรงนี้แหละ
นี่
ครับ
ได้งานแล้วใช้สอง นั่งเฝ้าทำงาน
มันพอตั้งนานไม่กิน
ผมกลัวเสียใจพี่
เออ
ยังว่าอยู่
ไอ้เต้ยมีมาตัก โดนยิงไป
ล่อกันมาเห็นไหม นี่เนี่ยไอตัววืดอ่ะ
ฮะ อะไร
ปลาตะเพียน
ใหญ่ โอ้ ระดับพานเห็นไหมเขามาตกกันหรอกปลายี่สกอะ
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด
ระดับพานไม่ตกหรอกยี่สกอะ
เจ้าของหมายมา
ยืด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 จะวัดมือได้ยังไง
อืมไง
โอ้ไข่เต็มท้องเลยว่ะ
ไอ้ตัวนี้แหละต้องโดนลาบแล้ว อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงเย็นนะ เราลากลับบ้านนะครับเมื่อกี้ยกกระชังขึ้นมา ลืมนะ ถ่ายรูปอย่างเดียวลืมทำคลิปนะก็ ปลาครับได้ยี่สกสามตัวนี้นะหนึ่ง สองแล้วก็ สามนะครับก็ตะเพียนใหญ่ เอ็มนี่ตัวนึงนี่ปลานินเอ็มปลานินเตยนะ นี่ ตัวใหญ่เลยนี่ครับไข่อยู่ตรงนี้นะครับฝ่ามือเลยเนี่ยครับ ก็สำหรับผลงานหมาย อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะนะครับก็ยัง เสียงครับเสมอนะครับแต่ว่าตอนเย็นเนี่ย ผักตบลอยนะตีไม่ได้แล้วนะครับนี่ก็ หกโมงกว่าแล้วบรรยากาศเย็นนะนี่นะครับ ร่มรื่นนะครับนี่นะ นะครับ ก็วันนี้ พลาดไปหลายเติบอยู่นะครับ อุปสรรคมีนะ อุปสรรคนี่คือเป็นพวกต้นไม้อยู่ในน้ำนะครับเพราะว่าหมายนี้เรา มาเปิดเฉพาะหน้าตีนะแค่แค่พานเอ็มไปดำถอนไว้ไม่เท่าไหร่นะเป็นกระจุกกระจุกเนี้ยก็อันไหนที่เขา เท้าเขียนไปถึงก็ไม่ลงนะอันไหนที่เอ่อพลาดถึงตัวก็ก็ลงกันนะครับ ตรงนี้ผมมองว่า ปลาชุมเยอะนะปลาชุมนะครับ แล้วก็ปลาค่อนข้างหลากหลายนะถ้าเราใช้เบ็ดสองตัวเนี่ย น่าจะกินไปกว่านี้แล้วก็ใช้เบ็ดที่มันหล่นลงกว่านี้น่าจะกินเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าอุปสรรคไม่อำนวยนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีมากนะขอฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าผมไปพาน้ำไปตกปลาที่ไหนตกปลาอะไรกดติดตามกันมาด้วยนะครับ ทีนี้ผมต้องขอตัวจากลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย